คิดบวกบ่เป็น เราบ่มีไอเดียในหัวขึ้นมาเลย คือว่าตื่นมาก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ปลูกผัก ดำนาเกี่ยวข้าว หาปูหาปลากิน ความคิดเรามีอยู่แค่นั้น มันก็เลยบ่มีความรู้บ่มีความคิดใหม่ใหม่ผุดขึ้นมาในหัว บัดนี้เราก็อยู่ไปแบบมื้อมื้อ ตั้งแต่หนุ่มแต่สาวจนฮอดเฒ่าฮอดแก่พู้นล่ะพี่น้อง มันก็เลยชีวิตบ้านนอกบ้านนาเราก็เลยเห็นเห็นกันอยู่ว่ามันเป็นแนวใดเนาะ ส่วนผู้หนุ่มผู้สาวเพิ่นที่ได้เรียนสูงสูงเนาะ จบ ม. หก ปวช ปวส ปริญญาตรี เพิ่นก็สิมีความรู้ อีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถเฮ็ดงานได้หลายชนิด โดยเฉพาะ โดยเฉพาะงานที่ใช้ความคิดบ่ได้ออกแรงคือจั่งรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเนาะ เนาะ นั่นก็ดีใจนำเพิ่น ดีใจนำลูกนำหลาน ก็นั่นล่ะ รุ่นหลาน ลูก ลูกหลานรุ่นหลังหลังเขาจั่งสำเร็จกว่าคนรุ่นก่อนก่อนเราเนาะ คือจั่งพ่อแม่เป็นชาวไร่ชาวสวนชาวนาก็เห็นลูกหลานไปเฮ็ดงานออนลงออนไลน์ก็ได้เงินล้านมาต้อนกันแม่นบ่ ก็เห็นในคลิปในหยังหลายแม่นบ่ ที่ ที่ไอ้ลูกหลานได้เงินได้คำมาต้อนพ่อแม่เป็นล้านล้านแม่นบ่ แต่ว่าให้พ่อแม่ไปเฮ็ดจั่งซั้นก็เฮ็ดบ่ได้ ให้คนรุ่น รุ่น อ่า ห้าสิบหกสิบไปมาเฮ็ดจั่งซั้นก็บ่ได้แม่นบ่ คันบ่ได้เรียนสูงสูงมาแม่นบ่ คันผู้เพิ่นเรียนสูงมันก็สิเฮ็ดได้ ส่วนหมู่เราที่เรียนต่ำต่ำนี่ก็นั่นล่ะ ก็หาอยู่หาปูหาปลากินตามยถากรรมตามความคิดที่คิดได้นั่นล่ะ นี่ล่ะผมจั่งคิดว่าผมบ่อยากเป็นคือจั่งรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราแหม ผมก็ยังพยายามเรียนพยายามถีบ พยายามดันเจ้าของขึ้นจากโคลนตมให้มันได้ แต่ก็แสนยาก แสนยากอีหลี เพราะว่าความคิดเรามันคิดลบมาแต่น้อย มันคิดลบมันเสียน้ำหูน้ำตามาแต่น้อย บัดนี้เราสิมาคิดบวกให้มันชัดเจนเป็นคนใหม่ไปเลยน่ะ มัน มันก็ยากอยู่ ผมก็พยายามเฮ็ด พยายาม พยายามเฮ็ดเดะ พยายามเฮ็ด พยายามอันนี้คือกัน แต่ว่ามันมีความคิดจิตใต้สำนึกของเราที่มันฝังรากลึกลงไป มันบ่สามารถที่สิลบออกไปจากความคิดจากจิตใจก้นบึ้งเราได้เนาะ ก็มันสิเฮ็ดได้ประมาณหนึ่ง มันสิคิดได้ประมาณหนึ่ง ก็ดีกว่าเฮ็ดบ่ได้เลย ก็ดีกว่าบ่ได้ บ่ได้พัฒนาเจ้าของอิหยังเลย คือจั่งเพิ่นว่าบอกว่าให้พัฒนาเจ้าของมื้อละเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็ดีคือกัน โคชครูเพิ่นบอกมาเนาะ เราบ่ได้ บ่ได้มีความรู้อิหยังหลาย เราก็ไปฟังเขาแล้วก็ปรับจิตปรับใจเจ้าของให้มันได้มื้อละนิดละหน่อยเนาะ คือจั่งผมแต่ก่อนเนี่ยก็บ่สามารถออกมาเว้าจั่งซี้ได้ ก็ค่อยค่อยเรียนรู้ ค่อยค่อยปรับปรุงเจ้าของให้มันออกมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังได้ แต่สิให้ไปสอนเป๊ะเป๊ะแบบโคชแบบครูที่เพิ่นสอนเรามา มันก็เป็นไปบ่ได้ เพราะความรู้เราบ่ฮอด ความรู้เรา ป. หก ม. สาม นี่เราบ่สามารถสิไปสอน คือจั่งคนปริญญาตรี ปริญญาโทเพิ่นมาสอนเราได้เนาะ คือจั่งผมไปเรียนนำโค้ชนำครูก็ ส่วนมากก็มีแต่ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกพู้นเดะ ผมไปเรียนมา แต่เราสิเฮ็ดคือเขาบ่ได้ เราก็ได้ไปฟัง ได้แต่ไปฟังเขามาแล้วก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่า เมื่อเราบ่มี บ่ บ่มีความรู้ เราก็ควรไปหาฟังหาเรียนหาหยังเนาะ แต่ส่วนมากก็บอกอยู่แล้วล่ะว่าคนเราบ่มักเรียนรู้ เมื่ออายุมาถึงระดับหนึ่งแล้ว โดยเฉพาะคนสี่สิบห้าสิบปีหกสิบปีไปแล้ว บ่ บ่มักเรียนรู้ บ่มักไปฟังเด็กน้อยที่เขามีความรู้กว่า ให้เขามาสอนเจ้าของอยู่แล้ว เพราะ เพราะจั่งหนึ่งก็คิดว่าเจ้าของมีประสบการณ์ชีวิตหลายแล้ว บ่อยากให้เด็กน้อยสอนนั่นล่ะ บ่อยากให้เด็กน้อยมา มาสอนเจ้าของว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนเขา มันก็เลย มันก็เลยบ่สำเร็จนำเขานั่นล่ะ นั่นล่ะพี่น้อง ก็เว้าไปก็ มันก็บ่มีหยังดีขึ้นดอก ก็แค่เว้าซื่อซื่อ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าเว้าไปพี่น้องก็แค่รับฟังซื่อซื่อ ก็คือสิบ่เฮ็ดดอกเนาะ ผมก็พยายามเฮ็ด พยายามปรับตัวไปเรื่อย ก็หวังว่าจักมื้อหนึ่งมันสิดีขึ้นนั่นล่ะ ดีกว่าเราอยู่ซื่อซื่อเนาะ คือจั่งงานออนไลน์ก็คันมีเหือมีแรงผมก็สิโพสต์ต่อไปล่ะ บ่ทันยอมแพ้มันดอก คันยอมแพ้ชีวิตเราก็ มันก็คือยอมแพ้ คือปลง คือปลงก็คือบ่เอาหยังแล้วก็คืออยู่นอนวันท่ามื้อตายเท่านั้นล่ะคนเรา มันต้องพัฒนาไปเรื่อยเรื่อยจนกว่าชีวิตเราสิบ่มีแรงสิต่อสู้เนาะครับ มื้อนี้กินข้าวก่อนเด้อ เดี๋ยวสิไปได้หาอาหารวัวต่อไปครับผม มื้อหน้าสิมาเว้าใหม่ดอกคันมีเหือมีแรง สวัสดีครับ